Grant me the strength to chase out evil.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวกิจกรรมให้ทุกคนดูกันนะ สำหรับกิจกรรมที่จะมารีวิวกันนี้นะครับ ก็จะเป็นวงแหวนเวท Esteem เพียง หกสิบ คูปองเท่านั้น รุ่นรับสกินระดับ Esteem เนาะ ก็มีของอาราม แล้วก็สกินระดับ Esteem ของลอเรียลเนาะ วันนี้เราจะสุ่มจนกว่าจะได้สกินลอเรียลเลย เพราะว่าเรามีอารามแล้วเราขาดแค่ลอเรียลนะ สามารถเก็บสะสมเหรียญสกิน Esteem เพื่อนำไปแลกของรางวัลได้ในหน้าร้านค้านะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ จะมาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัด หนึ่ง ครั้งนะครับ จากราคาเต็ม สามร้อย คูปองลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ สำหรับใครที่สนใจสกินระดับ Esteem เราคิดว่าลองมาสุ่มหากันได้นะครับ มันก็มีโอกาสออกของสกินนะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยแนะนำหวังตรงนั้นเนาะ เราหวังว่าเอาเหรียญมาแลกเป็นสกินดีกว่านะ อันนี้คือเราแนะนำนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวกิจกรรมกันเนาะว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาที่ร้านค้ากันก่อนเนาะ นี่อันนี้สกินของอีชา เรายังไม่ได้เลย เลเวลถึงหกสิบเลยอะยังไม่ได้สกินอีชาเลย อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ตอนทดลองเล่นน้องก็เล่นสนุกนะ สกินอีชาเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาที่ร้านค้ามาพูดถึงเรื่องแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพูดถึงอีชาเพลิน <laughs> ชุดสุดคุ้มนะครับ เปิดแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบ ห้าสิบ ชิ้น จำกัด หนึ่ง ครั้งเนาะ จาก สามร้อย คูปองเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเนาะ ก็กดซื้อไปเลย แพ็คคัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็อย่าลืมเปิดนะทุกคน ซื้อแล้วอย่าลืมถ้ากดยืนยันไปมันเก็บเข้าไปในคลังเนาะ แล้วมันก็จะไม่ได้คัมภีร์ ดังนั้นเราต้องกดเปิดนะ ถึงจะได้คัมภีร์ออกมา เราเคยอยู่ครั้งหนึ่งซื้อแล้วก็ลืมไว้ในคลัง ทำไมมันไม่มีจำนวนคัมภีร์ขึ้นนะ อ๋อ เราไว้ในคลังนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวกิจกรรมกันเนาะ มันก็จะมาที่ เอ่อ ตรงไหนนะ ลอตเตอรี่ปะ ไม่ใช่วงแหวนอัญเชิญสิ <laughs> ไม่ได้รีวิวนานชีวิตเริ่มลืมๆเนาะ ก็เข้ามาที่วงแหวน Esteem เนาะเพียง หกสิบ คูปองเท่านั้นเนาะในการลุ้นรับ เออหกสิบ คูปองคือต่อการเล่นหนึ่งครั้งนะ ก็มันก็จะอย่างที่บอกไปเนาะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออก skin ด้วย แล้วก็มีเหรียญเราแนะนำว่าให้ดูเปอร์เซ็นต์การออกเหรียญก่อนเนาะว่ามันใช้กี่เหรียญในการแลกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มจนกว่าจะได้เลยตอนนี้เรามี สามร้อยแปดสิบเอ็ดคัมภีร์แล้ว เอ่อโดย อัตราการออกเนาะวงแหวนเวท Esteem สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน เล่น หนึ่ง ครั้งราคา หกสิบ คูปองนะครับ สกินถาวรโอกาสออกที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหรียญสกิน Esteem โอกาสออกที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนหนุนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะสุ่มจนกว่าจะได้แหละ อย่างที่บอกไป คือเราอยากได้สกินลอเรียลเราว่าสกินลอเรียลแบบ Esteem น่าจะสวยนะ เราว่าสวยสวยใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่ามันต้องใช้เรียกว่านะใช้เหรียญ Esteem ทั้งหมดกี่เหรียญในการแลก แต่ที่แต่เท่าที่จำได้เนาะกิจกรรมมันผ่านมาน่าจะใช้มา สิบเก้า เหรียญนะ แต่ไม่รู้เราจำผิดจำถูกหรือเปล่าหรือเขาปรับเปลี่ยนแล้วไหม นี่ก็ไม่ได้รีวิวนานก็เริ่มลืมๆแล้วชีวิต <laughs> เริ่มแก่ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่แลกรางวัลกันนะ ก็วงแหวน Esteem เนาะอย่างที่บอกไปเรามีสกินของอารัมแล้ว เราจะขาดแค่ลอเรียลเนาะใช้ทั้งหมด สิบเก้า เหรียญ เราก็คิดว่าของอารัมก็ใช้ สิบเก้า เหรียญเท่ากันนะ ก็ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันทีว่าใช่ปะแต่เราคิดว่าน่าจะใช่นะ <laughs> แต่ลอเรียลเราว่าสวย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวแต่ละสกินแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเราท้ายคลิปเรารีวิวสกินอารัมให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ เออเดี๋ยวมาดูที่ของรางวัลที่มีมีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้นะ โดยสามารถคลิกที่ภาพนี้ได้เลย ของรางวัลหายากก็จะมีสกินของอารัมแล้วก็สกินของลอเรียล เหรียญ Esteem จำนวน ยี่สิบ เหรียญ เหรียญ Esteem ห้า เหรียญ เหรียญ Esteem สาม เหรียญ เหรียญ Esteem สอง เหรียญ แล้วก็เหรียญ Esteem หนึ่ง เหรียญนะครับ โดยถ้าได้ ยี่สิบ เหรียญจะดีมาก <laughs> จะไม่เสียเวลาสุ่มนานเลย ถ้าครั้งแรกได้เลยเนาะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้อะเนาะ เท่าที่เล่นมามันก็ รู้สึกว่าออกค่อนข้างยากนะ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์เหรียญออกค่อนข้างสูงนะครับ ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับอย่างที่บอกไปก็มีสกินของอารัม สกินของลอเรียล ทั้งสองสกินเป็นระดับ Esteem นะครับ เหรียญสกิน Esteem หนึ่ง ชิ้นถึง ยี่สิบ ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ rune เอฟเฟกต์เจ็ดวัน แล้วก็อีโมจิเจ็ดวันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า คิดว่าสุ่มจนกว่าจะได้สกินอ่ะ เราก็น่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์กับอีโมจินะว่าเป็นอะไรกัน ถ้าอยากดูเดี๋ยวตามมาดูเลย เดี๋ยวเราขอพาไปดูรีวิวแต่ละสกินก่อนละกันนะพร้อมแล้วตามมาเลย
神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。 Hear my prayer.
โอเคครับ ก็กลับมาที่หน้ากิจกรรมกันเนาะ ก็ตอนนี้เรามี สามร้อยแปดสิบเอ็ด คัมภีร์ ทุกคนคิดว่าต้องใช้กี่คัมภีร์ถึงจะได้ สกินก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ลองคอมเมนต์มาบอกก่อนแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง เราต้องได้หนึ่งสกินแน่ๆวันนี้เราต้องได้ มาดูกันที่ครั้งแรกคิดว่าเราจะได้กี่กี่เหรียญเอ่ย หรือได้สกินเลยก็ดีนะ ฮึบโห ได้เยอะมาก ได้มาแปดเหรียญทุกคน ส่วนเอฟเฟกต์วาร์ปเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปจอมปีศาจ หุ้ยแปดเหรียญเลยครั้งแรก ครั้งเดียวแปดเหรียญ เฮ้ย เราว่ามันเยอะมากเลยนะ เราคิดว่าจะได้แบบ เออ แต่จริงอยากได้เยอะกว่านี้ อยากได้แบบครั้งเดียวยี่สิบเหรียญเป็นไปได้ไหม <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ อ่ะ มาดูต่อครั้งต่อไป อ่า เริ่มเกลือแล้วครับ <laughs> เริ่มได้แค่เหรียญเดียวแล้วอ่ะ โอ้โห อย่างเกลือ <laughs> โอเค ไปสุ่มต่อครั้งต่อไปแล้วกันเนาะ ห้าสิบคัมภีร์ เฮ้ย มันเริ่มเกลือแล้วว่า จาก สามร้อยแปดสิบคัมภีร์สงสัยใช้หมดเลยป่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ย หนึ่งเหรียญนะทุกคน เฮ้ย มันเริ่มแบบออกมาทีละหนึ่งอะ เราว่าออกสุ่มทีละหนึ่งก็ได้ให้อย่างเงี้ย เฮ้ย มันแบบออกแบบ มันเหมือนออกครั้งแรกให้เราดีใจอะ <laughs> อ่า เริ่มออกเป็นเหรียญแล้ว หรือว่าสุ่มทีละหนึ่งจะดีกว่า ไหนลองดูสิ ครั้งที่สอง อ่า เฮ้ย หรือว่าสุ่มครั้งที่หนึ่งดีกว่า ครั้งละหนึ่งดีกว่า เฮ้ย ไป ฮึบ อ่ะ เริ่ม เริ่มเกลือ เริ่มเป็นรูแล้ว <laughs> โอ้ย มันไม่มีมาตรฐานเลยนะ จริงๆ เราก็งงกันว่าแบบเขา เขาคิดเปอร์เซ็นต์ออกมาได้ยังไงนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ใครรู้คอมเมนต์หน่อยดีว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์บอกกันหน่อยถ้าใครรู้นะ ว่าเขาใช้แบบวิธีไหนในการแบบ เออ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามีโอกาสออกเท่านี้เท่านี้ ได้ไหม เฮ้ย อีโมจิอลิส <laughs> ก็มีเอฟเฟกต์วาร์ปจอมปีศาจเนาะ แล้วก็อีโมจิอลิสนะ ที่ที่เห็นเนาะ ก็ ก็ใครอยากได้ก็มาสุ่มหากันได้นะ เฮ้ย เหรียญเริ่มออกแล้ว ขาดอีก ขาดอีกหกเหรียญเองเนาะ อืม อีกหกเหรียญเองเราลองเอามาทีละห้าเลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะ โอ้โห โอเคครับ ก็ขาดอีกสี่เหรียญเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มห้าสิบครั้งอีกสักครั้งแล้วกัน น่าจะไม่รู้อะ แต่โอกาสออกมันแบบเมื่อกี้มันออกเริ่มออกยากแล้วอะ เดี๋ยวมาดูซิครั้งนี้เป็นไง เฮ้ย ได้ครบแล้ว ได้เอฟเฟกต์สังหารจอมปีศาจด้วย ได้ยี่สิบเหรียญทุกคน ได้แล้ว เราเรียวจะออกมาแล้ว เฮ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวไปแลกของรางวัลกัน เฮ้ย ดีใจอะ เฮ้ย ก็คือจาก สามร้อยแปดสิบเอ็ด คูปอง เอ้ย สามร้อยแปดสิบเอ็ด คัมภีร์ขั้นสูงเนาะ เหลือ เจ็ดสิบเอ็ด คัมภีร์ ก็ใช้ประมาณ สามร้อยสิบ เนาะ สามร้อยสิบ คัมภีร์เนาะ ถ้าใครอยากได้ skin ก็ประมาณนี้นะ มาแลก skin กัน เย้
Grant me the strength to chase out evil.
โอ้ยสำหรับ สามร้อยสิบ คูปอง ทุกคนคิดเห็นไงบ้าง สวยอยู่นะ สำหรับลอเรียล ว้าว สวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะรีวิว skin ลอเรียลกับ skin อารามทุกคนดูกันนะครับ เป็นเผื่อใครอยากได้อยากดูก่อนว่า skin โอเคไหมนะ ได้กรอบมาด้วยนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกรอบสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิว skin ให้คนดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกรอบแป๊บ ก็เป็น skin เนาะของลอเรียล โอเค เปลี่ยนกรอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin นะ
八百万の神よ、我に導きよ。直き正しき真心持ちて、誠の道にたごうことなかれ。万物、真を重んず。ただ人のみ、いにしえを親しむ。下がれ。御神。御神。その身、ただでは返さぬ。その魂、御身に不相応なり。ふっ。それ。その魂、御身に不相応なり。
First blood!
アマテラス大神に捧ぐ、我が敵の血よ。
Hear my prayer. May our cause prevail. Light the way for me. Go! Let there be light! Go! Purify! Purify! Light the way for me!
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงสกินของอารัมกับลอเรียลคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ใช้กันไปกี่คูปองเอ้ยใช้กันไปกี่คูปองหรือคัมภีร์ขั้นสูงคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้เนาะเราใช้ไปทั้งหมดสามร้อยสิบคัมภีร์ขั้นสูงนะครับถึงจะได้สกินของของลอเรียลมานะครับโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย